อันนี้บวชมาปั๊บก็เอาแล้วโกนหัวนุ่งผ้าเหลืองปั๊บก็เป็นพระอรหันต์แล้ว บรรลุธรรมแล้ว ใครให้คะแนนเพราะพวกเธอให้คะแนนกันเองอ่ะ เนี่ยเพราะอะไรล่ะก็เพราะทิฏฐิมานะกิเลสเตถีอวิชชามันเต็มอยู่ในหัวใจนั่น ผู้ที่บรรลุธรรมชั้นนั้น ยกสังฆังสรณังกัจฉามิในสมัยพุทธกาลนั่นแหละ ท่านสนใจอะไรก็ทางโลกอ่ะ เข้าป่าเข้าเขาอยู่ป่าอยู่เขานุ่นนิพพานตามป่าตามเขาตามถ้ำตามภูนั่น มีเหลือที่จะออกมาจากเด่นจากดัง ฮะที่จะมาอะไรล่ะ ไอ้หลงทางโลก มา หาแซดจีบสาวอยู่นี่พระอรหันต์ นี่มันหันหาเปรตหันหาผีหันหาอะไรก็พี่นาดูเอานะ เดี๋ยวจะบอกว่าเราประมาทจับจ้วงหมกคณะอีก นั่นน่ะประจักษ์สิริแก้วพ่อพูดนี่พ่อไม่ได้ว่าไปมาจับจ้วงใครนะลูกนะ พ่ออยากเห็นของแท้เนี่ยของแท้ก็คือผู้ทรงธรรมทรงวินัย นี่พอเราออกมาปั๊บเรายกธรรมยกวินัยขึ้นด่าเราแล้ว ไปตำหนิตีเตียนครูบาอาจารย์จะตกนรกผมไม่หลวงพ่อน้อยเขาว่าเอ้า ก็มันรู้ไปที่ นี่ หลวงปู่เคารพพระเจ้าชนิดจะสลับเป็นสลัดตายจะตกนรกก็ให้มันรู้ไปสิ นั่นเรื่องของเรื่องมัน อย่าว่าให้เราสกทานโอ้ยจะให้เราเป็นไปตามเปรตตามผีทำลายหลักธรรมหรือวินัยให้หลวงปู่ตายซะลูกนะ พ่อพูดให้ฟังตรงๆนั้นลูก เนี่ยถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษาล่ะ หรือจะให้พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยทำลายศาสนาลูกพ่อจะถามลูกทุกคนนี่แหละที่เป็นชาวพุทธ เทวดาในหมู่โลกธาตุเจ๋งกจักรวาลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ที่มีท้าวมหาพรหมท้าวสักกะท้าวจตุม ที่ดูแลปกป้องพระพุทธศาสนาอยู่ในสมัยก่อนนั้น กลุ่มเทวดากลุ่มนี้ ที่มีโสตทิพย์ มีจักขุทิพย์ ที่เป็นทิพย์ตามนั้นจะรู้ เพราะกลุ่มนี้เป็นพระโสดาบัน ไม่ใช่ว่าจะเป็นเปรตเป็นผีนี่ ก็รู้นี่ว่าของแท้อยู่ที่ไหน นั่นว่าของเทียมอยู่ที่ไหน มันง่ายขนาดนั้นเลยลูกบวชมาแล้วจะเป็นพระอรหันต์เลยเหรอลูก ฮะ บวชมาแล้วปุ๊บปั๊บพระอรหันต์เลยเหรอเป็นพระอรหันต์เลยเหรออุคติตันยูวิปติตันยูงั้นเหรอมีในสมัยพุทธกาลมีลูกนะ เพราะบารมีของพุทธเจ้าที่พระกายหยาบที่เป็น ขันธ์นี้ยังอยู่ยังไม่ได้ถูกทำลาย อันนั้นใช่ ก็ผู้มี บุญอุบัติขึ้นนี่ลูก เวลาที่อุบัติขึ้น โลกกธาตุต่างๆกระเทือนเลื่อนด้านสว่างไสวไปหมดนั่น แม้แต่โลกันตนรกที่เป็นนรกที่อยู่ช่องกั้น ช่องกลางกั้นระหว่างจักรวาลนี่ขอบจักรวาลต่อขอบจักรวาลที่ไม่มีแสงอาทิตย์เข้าไปนี่ไม่มีแสงสว่างนี่เรียกว่าโลกันตะโลกันตะนี่ นรกขุมนั้นอยู่นั่น เวลาพระเจ้าอุบัติขึ้นแสงสว่างก็ยังทะลุไป เวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมแต่ละบทแต่ละบาทก็ทะลุไปหมดทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกกันแล้วจะว่าไงล่ะ แล้วจะบวชมาได้เป็นพระอรหันต์หมดเลย เป็นพระอรหันต์พี่บ้าแล้วยังเป็นแซ่จีบสาวอยู่นั่น เป็นพระอรหันต์เลยยังใช้โทรศัพท์อยู่นั่น เนี่ยตอนเป็นพระอรหันต์พี่บ้าแล้วก็จะจับเงินจับทองประมาทพระพุทธเจ้าอยู่นั่น หลวงปู่ก็จะถามเลยนั่นไม่มีหรอก การทำสังฆายนาแต่ละครั้งนี่เป็นสิ่งที่ตายตัว ถ้าใครค้านก็แสดงว่ากลุ่มนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยนะลูกนะ ถ้าเราไม่รักษาแล้วใครจะรักษา พระพุทธเจ้าตรัสตลอดเมื่อพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ นี่จะไล่ให้หลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่ ไอ้พวกท่านทั้งหลายนี่แหละไปเรียนใหม่เรียนให้จบที่ใจด้วยความเคารพมันก็คือจบตรงนั้น ไปเรียนใหม่สิ นั่น ยังกินข้าวทุกเวลาอยู่ไปเรียนใหม่ ถ้าจะมาไล่หลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่นั่นยังจับจ่ายใช้เงินใช้ทองอยู่พากันไปเรียนใหม่ซะ ท่องบนถาสยายให้มันเข้าสู่ใจนั่น ไม่ต้องมาประมาทหลวงพ่อน้อยว่าจะตกนรกไปประมาทครูบาอาจารย์ไปเรียนใหม่ซะ กลับไปเรียนใหม่ นั่นหลวงปู่จะท้าเลยนั่นแหละ ขุดดินดาหญ้าอยู่ก็ไปเรียนใหม่ซะ ไม่เล่นบ้องฟืนบ้องไฟไปเทศแหล่เทศเสียงก็ไปเรียนใหม่ซะ ไม่ต้องมาไล่หลวงพ่อน้อยไปเรียนใหม่ ของเข้าใจนะ จะให้หลวงปู่จะส่งทานไม่มีทางหรอกลูกนะ เพราะมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วเนี่ยอย่างนั้นหลวงปู่จะเห็นความอัศจรรย์อยู่ที่วัดป่าวิเศษชัยรามแห่งนี้เลย เนี่ยปีพ.ศ.ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545 จนถึงปัจจุบันนี้ ยิ่งแน่ใจยิ่งตายใจความเคารพมีสุดโต่งอยู่แล้วยิ่งสละสุดไปเลยอ่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน นี่สถานที่มหามงคลนี่วัดป่าวิเศษชัยรามบ้านหนองนาแซงตำบลน้ำจันทร์อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬแห่งนี้หลวงปู่ต้องการเปิด หูเปิดตาชาวพุทธด้วย จึงรักษาไว้ต้องการเปิดวัดสถานที่มหามงคล ให้ผู้ที่มีบุญได้รู้ได้เห็น อยู่ใกล้อยู่ไกลพอมากราบมาไหว้สถานที่มหามงคลศาลาหลังนี้หลวงปู่ก็รักษาไว้แม้แต่ที่พักหลวงปู่เล็กๆนั่นหลวงปู่ยังรักษาไว้อย่างดี เพื่ออะไร เพื่อเปิดหูเปิดตาพวกเราชาวพุทธที่หลงโลกหลงทางผู้ดีก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม อย่าประมาทจับจ้วงให้หลวงปู่ไปเรียนใหม่ ฟังให้ดีนะลูกนะ ให้ใครไปเรียนใหม่กันแน่ หลวงปู่ไม่เคยจับจ่ายใช้สอยเงินทอง นั่นไม่เคยขุดดินดาหญ้า นั่นไม่เคยมีโทรศัพท์เนบหูโทรแทรกหาผู้สาว ไม่เคยออกเฟซออกลิงออกไลน์ เฟซของหลวงพ่อน้อย ตอบธรรมะอย่างนั้นอย่างนี้มีแต่ลูกเขาทำ นี่ขอให้พวกเธอเข้าใจด้วยนะ ลูกเขาขอแล้วขออีกหลวงปู่จึงอนุญาต ไม่ใช่ว่าหลวงปู่เจตนาที่จะทำ หลวงปู่ไม่ได้บวชมาเพื่ออยากเด่นอยากดังนี่หลวงปู่บวชมาเพื่อต้องการสิ้นภพสิ้นชาติไปเมืองพระนิพพาน ต้องการเป็นพระอรหันต์ นี่แหละก็ปฏิบัติอยู่นี่เดินจงกรมนั่งภาวนาปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญานี่ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธินี่คือทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล ให้คะแนนตัวเองนะที่ นั่น ยังออกเฟซออกลิงออกไลน์อยู่เป็นพระอรหันต์ได้ยังไง หลวงพ่อก็จะถาม ระดับที่ครูบาอาจารย์ต้องมีผู้อาราธนานิมนต์ดี พระพุทธเจ้านั้นเป็นตัวอย่าง เวลาที่ตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณนี่เห็นไหมล่ะทรงท้อพระทัย ไม่คิดที่จะนำธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้รู้เห็นออกสั่งสอนสัตว์โลก เห็นไหมล่ะ จนสหัมบดีพรหม มากราบทูลอาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้าให้แสดงธรรมโปรดสัตว์โลก นั่นนะเมื่อมีผู้อาราธนานิมนต์พระองค์จึงพิจารณาไตรตรองถึงดอกบัวสีเหล่า อุคติตันยูวิปติตันยูเนยยะ ถ้าจะพูดถึงที่ธรรมที่สามารถที่จะ บรรลุธรรมได้ไวก็มีอุคติตันยูวิปติตันยู พวกที่ไม่สามารถ ถึงมรรคถึงผลได้ก็คือพวกเนยยะไอ้พวกปัทภปรมะ นี่อุคติตันยูวิปติตันยูเนยยะและก็พวกปัทภปรมะ นี่เปรียบเสมือนดอกบัวสีเหล่า เห็นไหมล่ะ นี่ดอกบัวสีเหล่านี่ เหล่าแรกนี่อุคติตันยูเหล่าสองก็ วิปติตันยู อุคติตันยูวิปติตันยูอ้าวเหล่าที่สามเนยยะ นี่พอบอกพอสอนได้พอดุแด่ว่ากล่าวดึงลากขึ้นมาได้แต่ดอกบัว ที่ โน่นอยู่ในโคนตมนั่นโปรดไม่ได้นี่พวกปัทภปรมะ พวกนี้ต้องอยู่ตามกรรมของสัตว์โลกคอยพระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไปนั่น นี่พระพุทธเจ้าพิจารณาไตร่ตรองถึงดอกบัวสีเหล่าพระองค์จึงตัดสิน ปัญหารับอาราธนานิมนต์ นั่นของสหัมบดีพรหมแล้วก็ออกประกาศพระศาสนา อันนี้พวกเราคิดว่าปุ๊บปั๊บไอ้พวกเราคิดว่าข้าพเจ้านี่บวชมาแล้วก็พระเจ้า ถึงอรรถถึงธรรมแล้วสิ้นภพสิ้นชาติแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วออกเฟซออกปิงออกไลน์ประกาศจะประกาศพระศาสนาเป็นผีไหมล่ะเป็นบ้าไหม พิจารณาดูให้ดีนะศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิ ปัญญาวิสุทธิสมบูรณ์บริบูรณ์หรือไม่ แบบฉบับแบบอย่างที่พระพุทธเจ้าได้ทรงกระทำมา อีพวกเรานี่เกินเลยไหม มีความอยากไหมถ้ามีความอยากอยู่คือไม่ใช่ ไม่มีทางไงพระอริยบุคคลไม่มีความอยากใดๆ แต่แสวงหาตามธรรมตามวินัยเข้าใจไหม ไม่มีความอยากใดๆแต่แสวงหาตามธรรมตามวินัย